สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาติดตั้งบล็อกแลนกับปลั๊กไฟนะครับซึ่งจุดที่ผมจะติดตั้งก็จะเป็นจุดที่วางปรินเตอร์นะครับก็จุดติดตั้งบล็อกตรงนี้นะครับก็จะมีรูเดิมรูเก่าอยู่นะครับผมก็จะใช้รูเดิมแล้วก็เจาะรูใหม่เพิ่มอีก1รูส่วนอีก1อันนะครับผมก็จะติดตั้งปลั๊กไฟนะครับไว้ข้างๆกันเลยแล้วก็เดินสายไฟสายแลนเข้ามาในรางซึ่งก็เป็นรางตัวนี้นะครับเป็นรางของยี่ห้อนาโนรุ่น T203 เนาะแล้วผมก็จะใช้รางตัวนี้นะครับวางไว้ตามขอบเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ยึดสกรูเพื่อความแน่นหนาแล้วก็ตัดฉากตัดมุมให้เรียบร้อยนะครับส่วนสายแลนที่ผมจะเดินไปก็จะลอดผ่านช่องท่อแอร์แล้วก็ไปเสียบเข้ากับตัวเต้ารับแลนตัวเมียอยู่ตรงนู้นนะครับโดยลอดผ่านฝ้าด้านบนความยาวก็ประมาณ 15-20 เมตร สายแลนที่ผมใช้ก็จะเป็น Cat6 นะครับ ส่วนสายไฟผมก็ใช้เป็นสาย THW เบอร์ 2.5 square mil ทั้งหมด 3 เส้นก็จะมีลายมี neutral แล้วก็มีสาย ground นะครับก็การจ้ำไฟผมก็จะจ้ำจากด้านบน เมื่อเราลากสายไฟสายแลนทุกอย่างเข้ารางเก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อปลั๊กไฟแล้วก็วิธีการเข้าหัวเต้ารับแลนกันเลยครับผม อ่ะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการต่อเดินสายไฟลงมาเนี่ยเนาะมันจะมีอยู่3เส้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นลายสีน้ำตาลคือลายแล้วก็ฟ้า neutral แล้วก็ ตัวนี้เขียวก็เป็นกาวนะครับเราจะจ้ำเข้า ไอ้ปลั๊กตัวนี้ปลั๊ก Panasonic เนาะปลั๊ก Panasonic นี่มันจะมี L กับ N อยู่ซึ่งมันอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับมันจะบอกว่านี่สัญลักษณ์ N เนาะเห็นเนาะ เห็นนะครับอันนี้เป็น L เนาะ L คือคู่นี้ N คือคู่นี้ครับ ส่วนกาวคือคู่นี้นี่สัญลักษณ์กาว เราก็ ตัวนี้เป็นแบบง่ายก็คือเป็นมันเสียบเข้าไปเลยโอเคผมก็จะเสียบตัวนี้เข้าไปเลย ก็ L ก็เข้า L นะครับน้ำตาลเป็น L นะอันนี้เห็นเนาะ โอเคนี่ พอเสียบปึ๊กเข้าไปแล้วก็ตัว neutral เขาก็จะสัญลักษณ์ N ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊กนี้ แล้วก็ตัวกาวก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็เสียบตรงนี้ ง่ายๆครับจ้ำไฟแต่ข้างบนยังไม่ได้จ้ำนะอันนี้เราต่อจากด้านล่างก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคปึ๊บ อันนี้คือปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วอย่างนี้จะดีกว่าใช่ไหม จะเห็นชัดเจนเห็นไหม N L เห็นเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาใส่ฝากันเนาะต่อไปจะเข้าหัวตัว Cat 6 Cat 6มันจะเป็นตัวเมียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เป็น เราก็เดินสายแลนมานะครับเราก็จะไปจ้ำสายแลนตัวผู้อยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียการเข้าหัวแลนตัวเมียเนี่ย ก็ง่ายๆนะครับมันจะมีบอกสีอยู่นะอันนี้สายแลนนี่มันจะมีอยู่2มาตรฐานก็คือเข้าแบบมาตรฐาน A กับมาตรฐาน B นะครับก็คือมาตรฐาน A ก็ไม่นิยมใช้ในประเทศไทยหรอกส่วนมากจะเข้าเป็นมาตรฐาน B ซึ่งมันจะมีถ้าเป็น B มันอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับขาวไอแดงสีส้มสีขาวแล้วก็สีส้มแล้วก็ขาวเขียว แล้วก็ขาวเขียวเขียวแล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมครับนี่เราก็ใส่ตามคู่นี้เลยนะครับใส่บนจะเป็น A นะ B จะเป็นข้างล่าง แล้วก็มาดูตรงสายแลนตรงนี้นะครับ สายแลนตรงนี้ เราเรียงสีตามนี้เลย เดี๋ยวบางคนเข้าผิดก็คือเข้าไม่ถูกส้มก็คือถ้า B ก็คืออยู่ทางขวานะไม่ใช่อยู่ข้างบนนะเห็นไหม B มาตรฐาน B อยู่ทางขวานะโอเคเดี๋ยวใส่ส้มก่อนนะครับ เราก็ต้องจัดให้มันถูกด้วย ปึ๊บเดี๋ยวต้องเรียงนี้นิดนึง ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่นี่ ปึ๊บนี้โอเคอย่างนี้ดีกว่า โอเค อย่างนี้ดีกว่า ส้มกับส้ม ปึ๊บ เข้าก็อย่าให้ห่างมากนะอย่าให้ห่างอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะพับเราก็ต้องให้พอดีกับตัวนี้ ปึ๊บตัวนี้นะครับ ขาวส้มเห็นไหมขาวส้มตรงนี้เนาะฝั่ง B เนาะ ปึ๊ดนี่ เราก็เอาพักไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยย้ำ แล้วก็ฝั่งนี้เขียวเนาะขาวเขียวเขียวก็มาฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เห็นเนาะโอเค ปึ๊ดนี่เห็นไหมครับ นี่คือขาวเขียวปึ๊ด นี่ขาวเขียวเขียว ส่วนฝั่งนี้ก็ต้องหมุนมานิดนึง ฝั่งนี้ตัว B เนี่ยก็จะเป็นด้านล่างนะครับก็เป็นน้ำเงินนะครับ เห็นไหมน้ำเงินด้านล่างนะต้องดูดีๆ <laughs> เดี๋ยวเข้าผิด อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงิน เดี๋ยว อันนี้จะเป็นขาวน้ำเงิน ฝั่งริมสุดเป็นขาวน้ำเงิน มันจะมีบอกแถบอยู่นะครับปึ๊บอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นน้ำเงิน เห็นไหมน้ำเงินเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งเข้มก็คือฝั่งนี้ฝั่งขาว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 น้ำเงินก็ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งน้ำตาล น้ำตาลเข้มก็อยู่ฝั่งนี้นะครับตัวนี้ก็ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ใส่นี้ เนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเนาะ นี่คือเข้าหัวแลนอย่างนี้ถูกแล้วนะครับต่อมาเราก็ ใช้ตัวย้ำนะครับเนี่ยมันยังไม่เข้านะมันจะมีร่องเป็นเหมือนพินทองแดงอ่ะ เข้าก็คือใช้ตัวนี้ย้ำเหมือนตัวย้ำโทรศัพท์อ่ะแต่อันนี้เป็นย้ำแลน นะครับมันก็จะหันฝั่งปลายนะมันจะมีฝั่งปลายเพื่อเป็นเหมือนกดหักทิ่มตัวนี้ออก ทิ่มหักให้มันขาดอ่ะ นี่มันจะมีเข้าร่องอยู่ปื๊ดเห็นไหมครับ แล้วก็กดเลยครับ นี่เห็นไหม ให้มันดังแต๊กเราถ้าไม่ออกก็แค่เอานี้ออกมาปึ๊บจบนี่หนึ่งอันนะ ตัวเนี้ยตัวพินตัวเนี้ยมันจะไปเสียบเข้ากับทองแดง เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เวลาทิ่มนี่ระวังโดนมือนะมันคมมาก <laughs> ต้องบอกก่อนวันนี้ประสบการณ์มาสอนหรือจะทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็จะได้มีแรงกด โอเค เดี๋ยวฝั่งนี้ เราเรียงเส้นแล้วเนาะฝั่งนี้ก็ได้จะได้มีแรงกด ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็หักหัวออกให้มันขาดเล็กน้อย นี่เหมือนกัน นี่การเข้า Cat 6 จบสวยงามแล้วก็เอาฝามันจะมีฝามาปิดเดี๋ยวสักครู่นะฝาปิดมัน โอเค นี่มันจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของมันเนาะเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมปึ๊บ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ไว้ก่อน เป็นสีเหมือนกับว่าสัญลักษณ์อันนี้เนาะ เราก็ ปิดเบ้าตัวนี้ครับ อันนี้แล้วแต่เราเนาะจะฟันฝั่งไหนก็ได้ครับ อย่างนี้ เพราะว่ามันจะเข้ากับร่องนี้นะครับแล้วเราก็ปิด มันจะเป็นแถบร่องอยู่อย่างนี้ เพื่อเหมือนล็อกอีกทีนึงอ่ะ
ต้องใส่ตรงกลางสาย
เพราะว่าถ้าเราใส่ตรงกลางอ่ะ มันจะ ไป ทำให้หายสายมันหักนะฮะเราหลบมาอย่างนี้ดีกว่า
เอาลงไป
ครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องอันนี้ครับอันนี้มันสำหรับหน้างานที่แบบ ต้อง เหมือนพื้นที่มันกว้างมันใส่ อะไรนะใส่แหลกอะ
อืม
ใส่ไอตัว cable management อะ โอเคเราก็ แค่เสียบตรงนี้พอละ เนี่ยเห็นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับแต่ผมแนะนำให้อย่างนี้ดีกว่า นี่เสร็จแล้วเราก็ เห็นเนาะโอเคนะเรียบร้อยนะ เราก็ตรงนี้ก็พยายามม้วนให้มันเป็นอย่างนี้ครับ นิดนึง นี่เพื่อให้มันเข้าร่องของมัน
สายสวยงาม
ปั๊บ ก็ดูทางมันด้วยนะ หันหัวเดี๋ยวกลับไปกลับมาอันนี้เหมือนกันชอบใส่กลับหัวกลับหางเนี่ยใส่ไม่ถูก ช่างใหม่ส่วนมากจะเป็นช่างใหม่ อันนี้ไม่น่าจะได้ใช้มั้งครับเนี่ยหรือยังไงเพราะว่าทุกทีมันจะมีแถบใส่ตรงเนี้ยเพราะว่าฝามันน่าจะคนละชุดกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวผมก็จะแค่นี้ก็เราก็ใส่น็อตยึดได้เลยนะครับ โอเค โอเค
เรียบร้อย
สวยงามเลยเห็นไหมครับการเข้าบล็อก คือฝามันคนละแบบไง ถ้าเป็นฝาแบบเดียวกันนะมันจะมีเลาะริมใส่ ตัวนี้ PC นะคอมพิวเตอร์นะ
อืม
เห็นไหม เนี่ยมันฝาคนละแบบก็ไม่ได้ใช้งานก็แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วเราก็ประกอบฝาตัวนี้คืนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็ พยายามเก็บสายให้มันเรียบร้อยอย่าให้มันหักมันงอนะครับ นี่ อันนี้อยู่ล่างอยู่บนเราก็ต้องดูด้วยนะ เห็นไหมมันจะมีกลับหัวกลับหางนะไม่ได้นะ <laughs> นี่ครับ โอเคแล้วเราก็ อันนี้คือเป็นขั้นตอนเก็บงานแล้วนะครับ เดี๋ยวนะขอดูกัน ดูนะครับ ให้มันได้ตรงกลางตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ปิดฝา นี่ อันนี้ก็ต้องดูร่องด้วยนะครับเนาะนี่มันจะมีตัวหนังสือด้านล่างเพื่อให้เข้ากับร่องนี้ ดูให้มันดีๆ นี่แค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปจ้ำไฟข้างบนนะครับก็เป็นอัน แล้วก็เดินปลั๊กตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็คือเข้าหัว RJ45 อีกตัวหนึ่ง ค่อยว่ากันโอเคครับ ครับต่อมาก็มาเข้าหัวตัว RJ45 นะครับซึ่งเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลอกตัวนี้ก่อน ปอกให้มันได้กับตัวนี้ก่อนก่อนอื่นหัว RJ จะเป็นของ Interlink นะครับก็เป็นตัวนี้เป็น Cat 6แล้วก็อันนี้เป็นตัวบูทตัวปอกมันนะครับผมก็ออกมาซึ่งหัว RJ ตัวนี้เป็น Cat 6เนี่ยมันจะมีลิ่มอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีเป็นลิ่มเล็กๆนะครับเพื่อที่จะสอดเข้าไปในนี้ มันเป็นตัวเรียงสายอะตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันดับแรกเราปอกตัวนี้ก่อน ปอกก็ให้ปอกประมาณ นี้ก็ได้ครับ ก็หักออก ปึ๊บเราก็เอาตัว ได้ตัวนี้ออกด้วย จะไม่เกะกะ ตอนเข้าสาย ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับส่วนมากจะลืมกันนะครับเราต้องใส่บูทก่อนนะเมื่อกี้ผมก็เกือบลืมแล้ว ใส่บูทเข้าไปก่อนนะครับปึ๊ดนี่ อันดับแรกจะใส่บูทเข้าไปก่อนเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็มาคลี่สายออก ซึ่งเขาจะพันเกลียวกันไว้เป็นคู่ สาเหตุที่เขาตีเกลียวไว้มันเกี่ยวกับการป้องกันคลื่นรบกวนนั่นเองครับคลื่นสัญญาณอ่ะเขาก็เลยตีเกลียวไว้อย่างนี้ ต่อมาก็เอาหัวตัวนี้เตรียมไว้รอเลยปึ๊บ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หายไม่ได้นะครับ บอกก่อน หายไปอันนึงก็คือขาดไปคู่นึงนะหายไปอันนึงอ่ะเพราะเขาทำมาคู่
หาไปก็หาไม่เจอ
ใช่มันเล็กเราต้องเก็บไว้ให้ดีๆพวกนี้ สำคัญถ้าขาดตัวนี้ไม่ได้ ต่อมาเราก็ทำการเรียงคู่สายก็คือมันมาตรฐาน B เขาจะให้เรียงแบบ ขาวส้มๆครับอันนี้ต้องท่องจำอ่ะขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงินนะครับขาวเขียวเนาะนี่ขาวส้มๆขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาล นี่ได้แล้ว กว่าจะได้ <laughs> เดี๋ยว โอเคปึ๊บ นี่ครับเขาก็จะเรียงเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราเวลาเรายัดเข้าตัวนี้เข้าพินตัวนี้เข้าตัวหัวตัวนี้ มันจะแตก เราก็ต้องดูด้วยนะขาวส้มๆขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลถ้าตรงเป๊ะแล้วใช่ไหมครับ ต้อง ขยับมานิดนึง เนาะด้านนี้อยู่ตรงนี้หงายขึ้นแล้วก็ ดันให้มันนิดนึงเวลาเรานั้นปึ๊บ คราวนี้ก็ตัดเลยครับคราวนี้ใช้ตัวคีมตัดก็ได้ ตัดให้มันตรงนะคราวนี้ต้องตัดให้มันตรง นี่ เป็นประมาณนี้แล้วเราก็ ค่อยๆตรงนี้ นะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เอาเข้าหัวตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้ก็หงายขึ้นอันนี้ก็หงายขึ้นอย่างนี้ ค่อยๆแหย่เข้าไป ปึ๊ด อาจจะแหย่ยากนะครับเวลาเพื่อนๆเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเข้าแต่เฉพาะไอ้ตัวทองแดงเห็นไหมแต่ไอ้นี่ไม่เข้าเห็นไหมบางคนก็เข้าไม่เป็นนะพวกมือใหม่จะส่วนมากจะเข้าไม่เป็นก็คือต้องเอาตัวริมตัวเนี้ยเข้าไปด้านในสุดด้วยวิธีการเทคนิคนะครับ เห็นไหมไม่เข้าเวลาแหย่ไงก็ไม่เข้าใช่ไหมจะยัดไงก็ไม่เข้ามันตัวนี้มันจะเข้าก่อนสายไฟใช่ไหมตัวขึ้นมาเราก็มีทริคตัวนี้ผมเตรียมมาแล้วนี่ เป็นตัว หนีบกระดาษนะครับค่อยๆเอาตัวนี้ดันเข้าไปครับ ปากเข้าให้ เห็นไหม เห็นไหมครับปึ๊ดนี่เห็นไหมเข้าสุดเลยเห็นปะ หลักการเข้านะตัวเนี้ยสำคัญ นี่ เห็นไหมเข้าสุดเห็นไหมครับ ถ้าเราก็ดันตัวนี้เข้าไปด้วย ถ้าเราก็มาเช็คดูนะครับว่ามันเข้าสุดหรือยังนะครับพินเนี่ยเห็นไหม ดันสุดแล้วเนาะปึ๊บพินตัวนี้เรียบร้อยเราก็จะมาย้ำหัวเขาเนี่ย ก่อนที่จะย้ำนะครับนี่ตัวนี้ปอกตัวนี้ เอาเข้าไปด้วย <laughs> ไม่ย้ำปุ๊บเดี๋ยวไม่ได้เข้าตัวนี้อีกเข้ายากอีกนะครับดันตัวนี้เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับ ปึ๊บ นี่ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม โอเค เนี่ยเราก็เอาเข้าจนสุดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาครีมย้ำตัวนี้ ปึ๊กปึ๊กซึ่งไม่ใช่ของลิงก์หรอกเนี่ยมันก็ย้ำได้เหมือนกัน ไอ้ครีมย้ำตัวเนี้ย บอกละเอียดนิดนึงมันจะหนีบตัวพินทองแดงเนี่ยไปจิกเข้ากับตัวสายไฟ8เส้น มันก็จะให้ทำงาน ก็คือเวลาเทสสายก็คือมันใช้ได้ครับ ก็คือไม่ เนี่ยเห็นไหม แล้วเราเอาเข้าอย่างนี้เนาะเอาเข้ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย 8P เห็นไหมครับ 8P 4P อันนี้เป็นโทรศัพท์อันนี้เป็นของแลนนะครับ 6P นี่ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ พอเข้าอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็กดเลยครับ นี่ต้องกดตัวนี้เข้าไปด้วยนะ นี่ ย้ำสัก2รอบ โอเคเรียบร้อย นี่ก็อันนี้นิดนึง นี่ครับตัวนี้มันก็จะล็อกเข้ากับตัวสาย ไอ้สีขาวๆเนี่ยถ้าเราตัดสายเยอะเกินไปอ่ะ ถ้าเราเอาเข้าอ่ะมันก็จะหนีบเฉพาะไอ้สายมาแล้วตัวนี้มันก็จะไม่แข็งแรงมันก็จะโยกได้เราต้องเอาตัวสีขาวเนี่ย เข้าไปจิกเข้าตัวนี้ให้มันหนาขึ้นเพื่อมันแน่นนะครับโอเคอากาศก็จะไม่เข้าแล้วครับเนี่ย เรียบร้อย ทดสอบสายแลนแล้วครับนี่เราก็เสียบตัวนี้ใช่ไหม A33 เนาะ อ่ะลองดูจะหน้าแตกหรือเปล่า
แน่
<laughs> ต่อมาผมก็จะมาทำการจ้ำสายไฟนะครับโดยการเช็คว่าสายไหนเป็นสายลายสายไหนเป็นสายนิวตันนะครับ
ตัวนี้เป็นสายลาย
เมื่อรู้แล้วว่าสายไหนเป็นสายลายนะครับเราก็ทำการจ้ำไฟ นี่ครับก็จำเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟ เดี๋ยวเราจะไป เช็คดูข้างล่างนะครับ อ่ะครับผมก็ได้จ้ำไฟ ลงมาตัวบล็อกนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาเช็คไฟกันนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เป็น neutral เนาะ ก็ไฟมาปกตินะครับส่วนสายแลนก็ทำการทดสอบแล้วก็คือใช้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการนะครับ
โอ้ย
ที่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว นี่ครับเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้จัดการฝ่ายอาคารแล้วก็ฝ่ายไอทีของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
คอยถ่ายคลิปถ่ายอะไรทุกอย่างเลยฮะสนับสนุนผมเต็มที่เลย
นะฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยก็คือใช้งานได้
เพราะคุณทำดีไงคุณคือผู้ที่สังคมต้องการ
โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ